สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับ วันนี้ พามาชมทุเรียนของน้องสาวครับ ทุเรียนต้นนี้ใบเสียครับ ใบเสีย นะครับแล้วก็แตกยอดอ่อน เดิมทีนี่ดอกเต็มต้นนะครับ แล้วก็ช่วงขึ้นลูกนี่ เยอะมากครับ แต่ตอนนี้เหลือไปถึงสิบลูกครับ ดูฮะ ลูกเท่าไข่ ใหญ่กว่าไข่ห่านแล้วใหญ่กว่าไข่เป็ดนะครับ เท่าขวดน้ำดื่มนะครับ ร่วง ร่วงเยอะจนน้องสาวไม่อยากเดินมาดู นะครับ เห็นแล้วตอแต่ใบมันเสียครับ จังหวะไม่ดีครับช่วงที่ ลมแรง ลมแรงใบร่วงเยอะแล้วก็แตกใบอ่อนนะครับ ดู เนี่ยสดสดร้อนร้อน เกลือนเลยครับดู ด้านข้างก็มีแต่สุสาน ลูกเท่าไข่เป็ดเท่านั้นแหละครับใหญ่กว่าไข่เป็ดนะครับร่วงๆครับ อันนี้ ล่าสุดนี่ เท่าขวดน้ำดื่มครับขวดน้ำดื่ม เจ็ดร้อยห้าสิบซีซีครับ ขวดน้ำดื่มขวดเล็กครับ เนี่ย มันแตกๆกว่านี้ น่ากลัว ใบเสียใบ ใบไหม้ใบปลายไหม้ แล้วก็ มียอดอ่อนขึ้นมา แตกแขนง ฝนตกถี่ด้วยช่วงนี้ ไปกันใหญ่ คุมไม่อยู่ครับ เรายิ่งปลูกแบบธรรมชาติครับปลูกแบบอินทรีย์ ก็ ควบคุมลำบากครับ น่าจะได้ ใบมันเสียตามใจ ดูสวนครัวเล็กๆน้อยๆของเขา สวนผัก ผักกาดปลูกแล้วก็ไม่ได้กิน คะน้าได้กินบ่อยครับคะน้า คะน้าปลาป๋องกินบ่อย ขนุนทองประเสริฐก็ดกดกครับ ต้นนี้ โชคดีกับเพื่อนครับจากมีหลายต้นนะครับ อนุรักษ์ไว้ เพราะเป็นฝีมือแม่ปลูกครับทองประเสริฐ ฝีมือแม่ปลูก ก็เลย อนุรักษ์ไว้สักต้นหนึ่ง ปกตินี่ถ้าใกล้ทุเรียนนี่ไปแล้วนะครับ นกขมิ้น ลุงหมูป้าตุ้ย แบ่งคนละต้นกับน้องสาวของผมตุยไปแล้วครับ ไม่รู้เป็นไรครับ ตรงต้นตอมัน มันเหมือน พองๆยุ่ยๆครับ ต้องกิ่งตอนนะครับ ตุยไปแล้วครับ บรรยากาศ เงาะก็ดกครับปีนี้ปีนี้เงาะดกครับ เห็นได้ข่าวว่าทาง ปราจีนบุรีเงาะก็ดกครับ แต่ทุเรียนก็ มีปัญหาเหมือนเราเนี่ยนะครับ แต่เขาจะกระทบน้อยหน่อยเขาลงทุนสูงครับใช้ยุงใช้ยาของเราไม่มียา นะครับ ทุเรียนเราอร่อยผลไม้เราอร่อยเพราะว่าเราไม่มี สารพิษสารเคมี ดูดกมากดูครับ ปีนี้เงาะดกนะครับ ปีที่แล้วน้อยมากครับ โอเคครับผม แดดร้อนหนีก่อนครับ แดดจัดครับแดดร้อนแล้วครับ แค่นี้นะครับบ๊ายบาย